งานนี้เรียกได้ว่าโด่งดังกันทั่วโลกเลยทีเดียวครับแห่ซูฮกสาวไทยเรา 17 ปีท็อปโลกเล่นเอาตะลึงกันเลยทีเดียวครับพาเหรดสถิติพุ่งเทียบเท่าจีนญี่ปุ่นและก็เป็นเอเชียที่ครองเวทีชิงแชมป์โลกครั้งนี้และก็ยังเตรียมพบกับแมตช์5ดาวประทะไต้หวันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่หนักมากสำหรับเราพร้อมกับมาเปิดความจริงครับว่าไต้หวันนั้นไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอเลยเป็นเหมือนกับญี่ปุ่นสาขา 2สำหรับไต้หวันนะครับซึ่งทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวอัปเดตกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับโดยเกมล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยน้องๆสาวที่เราก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้ตุรกีไป 3-0 เซตแต่ว่าถ้ามองลึกลงไปเนี่ยในเกมที่เราแพ้ตุรกีเราเล่นได้ดีมากเกือบที่จะชนะได้ในเซตที่ 2 แล้วก็เซตที่1เนี่ยเราทำแต้มมาสูสีคู่คี่เขาแต่ก็ยังว่าแหละครับสุดท้ายก็ต้านความแข็งแกร่งของไซระร่างกายไม่ไหวครับเราแพ้ไป 3-0 เซตแรกเนี่ยเราแพ้ไป 25-23 ครับเซต2เราแพ้ไป 27-25 เซตที่2เนี่ยเรามีโอกาสที่จะชนะได้ด้วยนะครับขึ้น set point ก่อนเหลืออีกแค่แต้มเดียวเท่านั้นเราก็จะปิดเซตได้แต่ตุรกีนั้นมาปาดเรานะครับในเซต2ส่วนเซตที่3ครับเหมือนน้องๆเองก็มีจิตใจที่ท้อเพราะว่าใส่เต็มร้อยมาตลอด2เซตแต่ก็ยังไม่ชนะนะครับสุดท้ายก็แพ้ไป 13-25 สำหรับเซต3ก็แพ้ไป 3-0 ทำให้อันดับตอนนี้ไทยเราก็อยู่อันดับที่3ของตารางครับอันดับ1เป็นจีนที่ชนะทั้ง3แมตช์เลยเก็บ9คะแนนเต็มอันดับ2เป็นตุรกีครับที่ชนะ2เก็บ6คะแนนและอันดับ3ก็เป็นไทยเราที่ชนะ1เก็บ3คะแนนแต่ก็ยังผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเพราะว่าการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเหมือนเป็นการวอร์มทีมนะเพราะมันมีเพียงแค่16ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับโดยรอบ16ครับเราจะเข้าไปพบกับไต้หวันที่เปรียบเสมือนญี่ปุ่นสาขา2เลยครับไต้หวันเนี่ยซึ่งพอมาดูการเล่นของไต้หวันครับในแมตช์พบกับญี่ปุ่นเอ่ยในแมตช์พบกับโครเอเชียเอ่ยหรือว่าในแมตช์พบกับเปอร์โตริโกเนี่ยไต้หวันเล่นดีมากนะครับแมตช์แรกก็พบกับญี่ปุ่นแพ้ไป 3-1 เซตสำหรับไต้หวันนะครับเซตแรกเนี่ยก็แพ้ไป 25-16 แล้วเซต2เขาชนะได้ครับ 25-20 นี่เจอญี่ปุ่นนะครับยังชนะได้ขนาดนี้แล้วแมตช์ที่2เนี่ยเจอกับทางฝั่งของโครเอเชียแล้วฝั่งของไต้หวันเนี่ยก็ชนะได้ 3-1 เซตครับพวกเขาเล่นดีมากถึงแม้ว่าจะแพ้ก่อนในเซตแรกและก็เกมสุดท้ายครับเกมเจอกับเปอร์โตริโกก็ชนะไปแบบไม่ยากเย็น 3-0 เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่เป็นงานหินของสาวไทยเราเลยแต่ว่าการเจอกับเอเชียแบบนี้มันก็ถามว่ามีข้อได้เปรียบเยอะไหมไม่เยอะนะครับอาจจะเป็นเรื่องของแท็กติกการเล่นความสามารถของผู้เล่นที่จะเหลื่อมๆกันนิดหน่อยแต่ว่าเรื่องของสรีระร่างกายเนี่ยแอดก็ยังเชื่อว่าสาวไทยเรามีดีพอที่จะสู้กับไต้หวันได้ในเกมรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเพราะว่าดูจากการเล่นของเราเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า เราเล่นไม่มีระบบเล่นไม่มีแบบแผนคือน้องๆชุดนี้เนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดียืนตำแหน่งเนี่ยแน่นมากๆแต่ละคนยืนตำแหน่งปิดพื้นที่ช่องว่างในการเล่นได้ดีเลยครับอย่างแมตช์เจอกับตุรกีเนี่ยแทบจะตีไม่ลงเลยเพราะว่าเรายืนตำแหน่งดีแล้วก็ defense ลูกขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าจะโดนตีหนักๆเนี่ยเราก็เอากลับขึ้นมาได้ครับโดยผู้เล่นของเราที่ทำแต้มมากที่สุดแล้วก็โดดเด่นที่สุดก็หนีไม่พ้นน้องณัชยาครับเป็นหัวเสาของเราที่ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำติด top 10 ของชิงแชมป์โลกครั้งนี้ด้วยครับโดยเรียกว่าสถิติของสาวไทยเรานั้นโอ้โหพาเหรดกันติด top เลยครับมีถึง 4-5 สถิติด้วยกันซึ่งสถิติแรกครับก็เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดอันดับ1เนี่ยก็เป็นทางฝั่งของน้องณัชยาครับอยู่อันดับที่7ของตารางทำคะแนนไปทั้งหมดเนี่ย42 คะแนนเลยทีเดียวส่วนอันดับ1ครับก็เป็นผู้เล่นจากจีนครับแน่นอนเป็นจีนอยู่แล้วที่เป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์ครั้งนี้เลยอันดับ2ก็เป็นผู้เล่นจากเปรูครับที่ทำไป48 คะแนนและก็ยังมีญี่ปุ่นครับที่ทำไป46 คะแนนและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับทีมที่เราจะเจอด้วยก็คือไต้หวันก็เป็นเฉินอี้เฉินครับผู้เล่นหมายเลข5ของไต้หวันที่เป็นตำแหน่งหัวเสาคนนี้ก็ทำแต้มได้เยอะเหมือนกันครับทำไป45 คะแนนเลยทีเดียวและก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของไต้หวันแล้วนะครับสถิติเขามีเยอะมากคือติด top 3 top 4อยู่ตลอดนะครับก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่สร้างความผันผวนให้กับน้องๆสาวไทยเราได้เป็นอย่างดีกับการเจอกันในวันนี้สำหรับเฉินอี้เฉินนะครับผู้เล่นหมายเลข5ของเขาส่วนอีกสถิติหนึ่งครับก็เป็นผู้เล่นโจมตีที่ดีที่สุดครับก็ยังเป็นน้องณัชยาคนเดิมครับที่ครองอันดับ5ของทัวร์นาเมนต์นี้มาครองได้แต่ก็ยังตามหลังเฉินอี้เฉินอยู่นะครับที่เขาขึ้นไปถึงอันดับ2ของตารางเลยทีเดียวนี่แหละครับคนที่จะเป็นตัวป่วนของเราและก็ยังมีอีกสถิติหนึ่งครับก็คือผู้เล่นที่เสิร์ฟ ace ดีที่สุดเสิร์ฟไปได้คะแนนเยอะที่สุดครับนั่นก็คือน้องปณิตาตัวเซตของเราที่ล่าสุดเนี่ยอยู่อันดับ4ของตารางผู้เล่นเสิร์ฟดีที่สุดนะครับเสิร์ฟได้แต้มคนเดียวถึง6คะแนนเลยทีเดียวส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมาจากแมตช์ที่เจอกับเอกวาดอร์นะครับและก็แมตช์ที่เจอกับฝั่งตุรกีที่เราเสิร์ฟคะแนนได้เยอะมากและก็ยังมีอีกสถิติหนึ่งครับก็คือเซตเตอร์เรียกว่าเอเชียครองบัลลังก์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า4อันดับแรกเป็นเอเชียหมดเลยอันดับ1เนี่ยเป็นจางจื้อซวนจากจีนนะครับที่เซตไป82ครั้งเซตสำเร็จนะครับอันดับ2ก็เป็นโทกิจากญี่ปุ่นสำเร็จไป68ครั้งครับและอันดับที่3ก็เป็นตัวเซตจากไต้หวันที่ติด top มาเหมือนกันนะครับและไทยเราก็เป็นอันดับ4ครับน้องปณิตาจากไทยเรานั่นเองเซตสำเร็จไป51ครั้งเลยทีเดียวนะครับติด top 4 top 5กันเป็นว่าเล่นสำหรับน้องๆสาวไทยเราและสถิติสุดท้ายนะครับก็เป็นของน้องสุพิชยาลิโบโรของเราครับที่ติด top 3ของผู้เล่นรับบอลดีที่สุดของชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน17ปีนี้โอ้โหก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นและก็เป็นความยอดเยี่ยมของน้องๆสาวไทยเราเลยที่เล่นดีผิดหูผิดตานะครับก่อนมาแข่งขันเนี่ยเราเดินทางมาพักไปแค่1วันเราก็ต้องลงแข่งทันทีนะครับแล้วแมตช์แรกเจองานหนักด้วยเจอจีนมันก็เลยทำให้เราเนี่ยแพ้ไปแบบถามว่าสู้ได้ไหมมันก็สู้ได้นะครับแต่มีข้อจำกัดเรื่องของส่วนสูงที่จีนนั้นสูงแล้วก็ มีดีกว่าเราจริงๆนะครับสำหรับจีนเขาเป็นทีมเต็งแชมป์เราแพ้ไป 3-0 นะครับแต่น้องๆก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคือสู้กันทุกจังหวะสู้กันด้วยใจและแมตช์2ครับเรามาเจอกับเอกวาดอร์ครับเหมือนน้องๆก็ได้ปรับตัวกันมากขึ้นเอาชนะเอกวาดอร์แบบหมดสภาพไปเลยครับ 3-0 แล้วผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นขึ้นตีหัวเสาเราโดดเด่นมากและแมตช์ที่3เรามาเจองานหนักอีกครั้งหนึ่งมาเจอกับตุรกีแมตช์นี้เราเล่นดีเหมือนกันนะครับคือเรามีแรงฮึดพักเต็มอิ่มเจอกับตุรกีเราก็เกือบที่จะชนะได้แต่ว่ามาหลุดในเซต3เพียงแค่นั้นยิ่งดูในเกมยิ่งเสียดายครับที่เราไปพลาดท่าแพ้กับตุรกีเซตที่2ทั้งที่เรามีโอกาสที่จะชนะได้แล้วนะครับเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นแต่ฝั่งตุรกีเนี่ยก็แก้เกมมาดีนะครับและที่สำคัญทีมชุดนี้ครับแอดดูแล้วแท็กติกเนี่ยอาจจะไม่หลากหลายนะแต่ว่ามีจุดเด่นก็คือหัวเสาของเราที่โดดเด่นมากนะครับบล็อกใหญ่ของตุรกีเนี่ยบล็อกเราไม่อยู่หลายครั้งเลยทะลุบล็อกบล็อกแตกบ้างโดยเฉพาะน้องนัชยาเนี่ยที่เป็นผู้เล่นท็อปสถิติทำแต้มสูงสุดของไทยเราก็โดดเด่นอีกคนนึงก็เป็นน้องตรีทิพย์ครับที่ฟาดแต่ละจังหวะเนี่ยก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันซึ่งงานนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อในรอบ16ทีมสุดท้ายครับไทยเราเจอกับไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันถ้าเกิดเราผ่านเข้ารอบไปเราจะไปเจอกับสายของบราซิลกับอียิปต์นะครับอันนี้ก็เป็นงานหนักแล้วถ้าเกิดเราผ่านเข้ารอบไปแน่นอนว่าบราซิลเนี่ยก็เป็นเต็งหนึ่งเหมือนกันนะครับเจอกับจีนเจอกับหลายๆทีมเนี่ยอย่างเปรูเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราชนะไต้หวันได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ8ทีมเจอกับบราซิลเจอกับอียิปต์เนี่ยเป็นงานหนักไม่แพ้กันหรือถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะตกไปเล่นรอบจัดอันดับ 9-16 นะครับก็จะไปเจอสายนี้เหมือนกันเลยเจอกับสายบราซิลอียิปต์ถือว่ารอบนี้แข่งแบบน็อกเอาท์นะครับแพ้คือตกเลยไม่มีโอกาสให้แก้ตัวสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีส่วนคู่อื่นของเอเชียเราครับจีนก็ต้องไปเจอกับโครเอเชียน่าจะไม่ใช่งานยากนะครับและก็ญี่ปุ่นจะไปเจอกับเอกวาดอร์นะครับโอ้โหเจอเอกวาดอร์ญี่ปุ่นเองก็น่าจะผ่านแบบสบายๆถ้าให้เดารอบ8เนี่ยก็น่าจะมีญี่ปุ่นกับจีนนี่แหละครับที่จะสามารถผ่านไปแบบสบายๆซึ่งสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นน้องๆสาวไทยเราด้วยชุดนี้แอดยกให้เป็นชุดแห่งความหวังเลยครับถ้าเกิดว่าก้าวกระโดดมาขึ้นชุดใหญ่ได้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าผู้เล่นเยาวชนของเราเล่นดีสุดๆครับมีความเร็วในการเล่นมีความคล่องตัวแล้วก็มัน fresh ไปหมดเลยสำหรับชุดนี้นะครับเคลื่อนที่กันเร็วเข้าใจระบบการเล่นช่วยกันเล่นได้ดีครับโดยเฉพาะเกมรับเกม defense เราก็ดูดีเกมรุกเราก็โดดเด่นนึกภาพไม่ออกนะถ้าเกิดน้องๆสู่180 up 190 up แบบเนี้ยเราจะไปอยู่จุดไหนของโลกครับต่อกรกับจีนต่อกรกับหลายๆทีมได้เนี่ยแอดคิดว่าเราไปถึงแชมป์นะถ้าเกิดเรามีความคล่องตัวแล้วก็มีรูปร่างดีกว่านี้แต่รอบนี้ก็ไม่แน่นะครับถ้าเล่นดีๆอาจจะเข้าไปถึงรอบ8ทีมรอบ4ทีมสุดท้ายก็ได้ยังไงก็รอติดตามกันครับสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน17ปีจะแข่งขันในเวลา 5 ทุ่มตรงเหมือนเดิมเจอกับไต้หวันนะครับรอชมรอตามกันได้เลยและสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย